สวัสดีครับ เอฟ ซี ครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ วันนี้พามาเที่ยวของนอกสถานที่นะครับ ตากอากาศบางปูนะครับ จังหวัดสมุทรปราการครับ อยู่ถนน สุขุมวิทสายเก่านะครับ ใกล้ๆ ใกล้ๆกับขนส่งสมุทรปราการนะครับ ขนส่งสมุทรปราการ ใกล้ๆวัดดำรุนะครับ ใกล้ๆวัดดำรุ มาเที่ยวได้นะครับ เอฟ ซี ครับ พาลูกๆกันหลานมาดูได้ครับ ช่วงนี้กำลังเยอะเลย เขาหนีหนาวมาอยู่เมืองไทยนะครับ เขาหนีหนาวมาอยู่เมืองไทยนะครับ สวยงามมากนะครับ ตอนเช้ายังไม่มีใคร ยังมีคนมาน้อยนะครับ เราก็สามารถให้อาหารได้นะครับ เขาจะมากินกับคามือแล้วนะครับ เราถืออาหารมันก็เขาก็จะ เนี่ย แต่ถ้าสายๆแล้วจะเข้าใกล้ไม่ได้นะ เขาจะอยู่นู่นในกลางทะเลตรง อยู่ตรงกลางทะเลนะครับ เช้าๆนี่เขายังไม่อิ่มเขาก็จะมาวนเวียนอยู่กับคนนะครับ เขาก็จะมาวนเวียนอยู่กับคนนะครับ นะ สวยไหมครับ สวยงามนะครับ อ่า สวยงามนะครับ เยอะครับ สวยงามนะครับ เขาห้ามจับนะครับเขาห้ามจับนกนะครับ สวยครับ เราก็จะบินมาวนเวียนวนเวียนเนี่ย อาหารที่เราให้เขานะครับ เราต้องมาแต่เช้านะครับ เพื่อความใกล้ชิดกับเขา เพราะว่าเขายังไม่อิ่ม เขายังกินอาหารไม่อิ่มนะครับ เห็นตัวไหนเขาอิ่มแล้วน้องก็จะจับอยู่ตาม ตามเสาไม้นะครับ มีเสาไม้ไว้ให้เขาเกาะ ตอนก็มีลงเล่นน้ำนะครับ มีลอยน้ำอิ่มแล้วก็อยู่ รออาหารอยู่ในน้ำนะครับ นกนางนวลนะครับ มีสีขาว สีเทา สีดำในตัวเดียวกันนะครับ สามสี เห็นเห็นนะนะ เห็นเห็นมองเห็นนี่ก็มีสีขาว สีเทา สีดำ